กลับจากเมืองจันทร์เนี่ยจะพาคุณบรรจงคุณหยกท่านผู้ชมไปที่แขวงอรุณอมรินทร์
ครับ
ไปหายายจ๋อมหน่อย นะฮะใครๆก็รู้ ในแขวงอรุณอมรินทร์เนี่ย มันมีบ่อนบ่อนหนึ่งชื่อว่าบ่อนยายจ๋อม มีการพูดจากันหนาหู
ไม่รู้พี่
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
แต่เขาเพิ่งไปบุกเข้าไปนะครับไปที่บ่อนยายจ๋อมเนี่ย แต่ว่าที่บุกไปเนี่ยเขาชื่ออย่างนี้เขาบอกว่าเป็นสถานนวดแผนไทยนะ ชื่อว่า นะร้านบางกอกน้อยสปานวดแผนไทยนวดน้ำมัน
ครับ
แต่ข้างในประธานโทษนี่ นะครับเขาไปเจออุปกรณ์ในการเล่นการพนันเพียบเลย ภาพนี้ปรากฏขึ้นในเช้าใน3 ทุ่มเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา เนื่องจากว่าตำรวจนี่นะครับเนี่ยดส. ก็คือกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีร่วมกับตำรวจในพื้นที่นะครับสน.บางยี่ขันเนี่ยบุกเข้าไปเลย บุกเข้าไปจับกุมบ่อนเนื่องจากว่ามีการลักลอบเล่นการพนันกำถั่ว อยู่ในห้องในร้านอย่างที่บอกว่าชื่อบางกอกน้อยสปานวดแผนไทยนวดน้ำมัน นี่นะแต่ว่าข้างในไม่มีการนวดฮะ
อืม
มีแต่การเล่นกันว่าอย่างนั้นเห็นไหม
กำถั่ว
กำถั่วอุปกรณ์ในการเล่นเนี่ยเพียบเลยนะ
ครับ
นี่เยอะเลยไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้นักพนันได้66คน ชายนี่41หญิงนี่25ของกลางเนี่ยอย่างที่บอกว่าบานเลยนะอยู่ที่แขวงอรุณอมรินทร์เนี่ยเขตบางกอกน้อยเนี่ย นะครับทีนี้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือก่อนหน้านี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยว่าบ่อนนี้นะคนที่ไปเช่าที่ตรงนี้เป็นอดีตตำรวจฮะ
อืม
เป็นอดีตตำรวจนะครับซึ่งนักข่าวของเราเนี่ยก็ได้ไปถามนะไปถาม คนคนหนึ่งชื่อว่านายจักรนะเป็นชาวบ้านในละแวกจุดเกิดเหตุ บอกว่าเนี่ยนะฮะไอสถานที่แห่งนี้ที่มีการเล่นพนันกันเนี่ยเป็นตึกสูง9ชั้นนะประตูปิดไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า จะเข้าได้ก็ต้องมีนะครับคุณหน้าคุณตากันนะฮะเขาบอกว่าไอ้ที่ตรงนี้ได้มีการลักลอบเล่นการพนันมาประมาณสัก2 เดือนแล้วล่ะ ส่วนมากคนจะมาเล่นเนี่ยคุณจักรนี่บอกว่าเป็นคนนอกพื้นที่ ส่วนประเด็นที่มีการอ้างว่าสถานที่ที่เปิดบ่อนนี้ผู้เช่าเป็นถึงอดีตตำรวจยศนายดาบนั้น คุณจักรนี่บอกว่า เป็นความจริงฮะ
อ๋อ
คุณจักรรู้ชื่อเลยนะครับเป็นอดีตตำรวจแต่ไม่มั่นใจว่าเคยเป็นตำรวจในพื้นที่นี้หรือเปล่าหรือเป็นพื้นที่ไหนก็ไม่รู้แต่เป็นเชื่อว่าเป็นตำรวจแน่ ส่วนตัวเนี่ยยอมรับว่าเคยเห็นอยู่บ้างนานๆเนี่ยนะครับนายดาบตำรวจที่ว่านี้ก็จะมาทีแต่ก็ไม่เคยพูดคุยกัน เมื่อช่วงเช้าเนี่ยก่อนที่จะมีการไปบุกเข้าไปตรวจจับเนี่ยนะสังเกตเห็นว่ามีรถของตำรวจสน.ในพื้นที่ได้ขับมาส่งพนักงานที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยกลับไปที่สปา หลังจากนั้นก็มีการแยกย้ายกันกลับบ้าน อุปกรณ์การเล่นนะครับเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครแบกเข้ามานะ คุณจักรก็บอกเขาอาจจะมีการส่งเข้ามาแต่ไม่เห็นหรอกนี่เห็นไหมไอ้ไม้กวาดที่ว่านี้ก็เรียกว่าไม้เขี่ยใช่ไหม
ครับ
ไม้เขี่ย
อืม
อุปกรณ์ในการเล่น นะครับคุณจักรเนี่ยเขาถูกนักข่าวถามว่าพี่เคยไปเล่นป่ะ นะครับคุณจักรก็บอกว่าเนี่ยนะฮะผมไม่เคยเข้าไปหรอกแต่ยอมรับว่าส่วนมากก็มีลูกค้ามาจ้างให้ขับรถไปส่งถึงตึกดังกล่าวอ้างว่าจะไปเล่นแค่สนุกว่าอย่างนั้น
อืม
พอส่งปั๊บผมก็เลยเลี้ยวรถกลับมา หากถามว่ามีคนมาเล่นบ่อยๆไหมก็มีมาเรื่อยๆเนี่ยส่วนมากก็จะมาช่วงเย็นนะฮะซึ่งผมก็บอกว่าเนี่ยขับรถเข้าบ้านไปแล้ว ฟังเสียงนะครับคุณจักรหน่อยบุคคลที่อยู่ในใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ไม่ถึง2 เดือนมั้งไม่
มีคนเล่นเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
มัน
สปามันมีนานแล้วสปามาเป็นสิบกว่าปี
อ่า
อ่า
แต่บ่อนนี้เพิ่งมาเปิดได้ประมาณไม่ถึง2 เดือน
ใช่
เห็นว่าเจ้าของบ่อนนี้ไปถึงอดีตตำรวจอันเนี้ยจริงไหมพ่อ
ไม่กล้าพูด
มีเค้าโครงไหม มันเป็นเรื่องจริงไหมมีนะ อืม
ส่วนมากจะไปแทงสนุกกันเด็กๆเขาเข้ามาอย่างงี้ พาผมไปแทงสนุกหน่อย พาไป
อันนี้ก็มีอาชีพขับรถรับจ้างไงนะครับอีกคนนึงนะครับคุณปลาของเรานักข่าวก็ไปถามนะชื่อว่านายเอนะ นายเอก็เป็นอีกคนหนึ่งยืนยันว่าผู้เช่าสถานที่ที่เป็นสปาแห่งนี้เป็นถึงอดีตตำรวจนะแต่ว่าตัวเขาก็ไม่เคยเจอหรอกนะครับแล้วก็ไม่เคยพูดคุยด้วยแต่เชื่อว่าได้ยินว่านี่เป็นอดีตของตำรวจหลายคนก็บอกแบบนี้ว่าอย่างนั้น สุดท้ายนะครับเขาก็เอาตัวนะครับนักพนันไปนะครับไปโรงพักแล้วก็ปรับกันคนละ 3,000 แล้วก็ปล่อยตัวออกมา
ครับ
แล้วก็สุดท้ายจริงๆนี่ไปตามสเต็ปเลยย้ายครับนี่นะฮะย้าย5เสือเลย5เสือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้กำกับโรงพักบางยี่ขันใช่ไหมนี่ย้ายไปเลยย้ายไปก่อนให้ขาดจากหน้าที่เดิมจนกว่าจะเป็นการสอบให้เสร็จก่อนมีความผิดก็ว่ากันไปส่วนถ้าไม่ผิดเอาก็ว่ากันไปเหมือนกัน นี่เห็นไหม
เด้งไปก่อน
เด้งไปก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยเด้งกลับมา
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
ตอนกลับมาเดินมาเฉยๆ
เออ
นะครับบ่อนนี้นะ
ครับ
ผมเนี่ยคนฝั่งธนนะ พูดกันเยอะเลยบ่อนยายจ๋อม
เหรอ
นี่บ่อนยายจ๋อม
แต่เขาบอกว่าคนเช่าเป็นนายดาบ
ก็ไม่ทราบเนี่ย
อดีตนายดาบ
ชื่อบ่อนนายจ๋อมยายจ๋อมนะเปิดเป็นสปานวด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 แผนไทยนวดน้ำมันด้วย
อ๋อ พี่แป๊ะแถวนั้นน่ะ
ก็ผมคน คุณอย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันจะความแตก
<laughs> ไม่จะถามไง
<laughs> แบบว่า
ถามว่านวดดีไหม เออ
<laughs>
ค่ะ
อ่ะ